สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้มาดูคำพันธุ์จะแกงส้มค่ะ แกงส้มไก่ค่ะ FC ค่ะ ใส่พริกแกงส้ม ใส่กะทิลงไปค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ เพิ่มข่ากับตะไคร้ลงไปค่ะ แกงส้มคำพันธุ์นะคะ สูตรคำพันธุ์ค่ะ คำพันธุ์ใส่กะทิไป2กล่องค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปด้วยจ้า น้ำล้างกล่องกะทิจ้า นี่ค่ะ FC ค่ะ ใส่น้ำล้างกล่องกะทิลงไปด้วย นี่ค่ะ ก็จะเป็นพริกแกงส้มนะคะ นี่ค่ะ พริกแกงส้มวันนี้4ขีดค่ะ ใส่พริกแกงส้มไป4ขีด พระเอกของเราวันนี้คือไก่ค่ะ วันนี้คำพันธุ์ใส่ไก่ไปครึ่งกิโลค่ะ FC ค่ะ เราใส่ไก่ลงไปในช่วงที่เราเคี่ยวกะทิเคี่ยวพริกแกงนี่แหละค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงส้มค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดนะคะ คุณพันจะปรุงรสเลยนะคะ ใส่ น้ำตาลทรายค่ะ2 3 4 5 6 7 8แกงส้มคุมพันจะใส่น้ำตาลทราย8ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไป2ช้อนโต๊ะก่อน ใส่ชูรส ชูรสลงไปเลยค่ะครึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ไก่คุมมันวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะ แช่ ช่องฟิตนะคะเดี๋ยวเขาก็ละลายค่ะ FC ค่ะ ไม่มีปัญหา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปจ้า น้ำดื่มสะอาด500มิลลิลิตร1,000มิลลิลิตร1,500มิลลิลิตร น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งค่ะใส่ลงไปเลยจ้า น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวก็รอหม้อเดือดนะคะ รอหม้อเดือด แกงส้มครูพันธุ์ไม่ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่เฉพาะเกลือ กับน้ำตาล กับชูรสค่ะ3อย่างค่ะ ใส่ผักคันจองค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ผักคันจองนึ่งไว้เรียบร้อยค่ะใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ หม้อเริ่ม เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวครูพันธุ์มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ FC ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะแกงส้มไก่ใส่ผักคันจองค่ะอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวครูพันธุ์ตักใส่ถ้วยให้กับ FC ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะแกงส้มไก่สมุนไพรใส่ผักคันจองค่ะอร่อยอร่อยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะวันนี้ครูพันธุ์ใส่น้ำดื่มสะอาด1 ลิตรครึ่งนะคะกะทิ2กล่องนะคะแล้วก็พริกแกงเผ็ดพริกแกงส้มนะพริกแกงส้ม4 ขีดค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะพริกแกงส้ม4 ขีดนะคะแล้วก็เกลือ2 ช้อนโต๊ะเกลือ2 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดง8 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเกลือ2 ช้อนโต๊ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใส่เพิ่มเข้าไปค่ะ ให้หอมๆค่ะ ให้พริกแกงหอมๆเพิ่มความหอมเข้าไป ก็จะมีผักคันจองนะคะ ที่คมพันธ์นึ่งไว้นะคะ ก็นำมาใส่แกงส้มอร่อยอร่อย เดี๋ยวคมพันธ์ปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ FC ค่ะ สูตรการทำแกงส้มไก่สมุนไพรใส่ผักคันจองค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ